สวัสดีครับ JoHo My Fish นะครับ Daily ลองเลี้ยงปลา อี พี ศูนย์เก้า นะครับ ห่างหายกันไปนานเลย พอดีช่วงนี้ติดธุระหลายๆอย่างครับ เรื่องงานเนาะ เลยไม่ไม่ได้มีเวลามาอัปเดตให้ให้ได้ชม โอเค วันนี้ผมจะมาอัปเดตปลาหางนกยูงหูช้าง Red Tail กันนะครับ ตัวผู้สอง ตัวเมียสองที่ผมซื้อมาครั้งนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเอามาใส่ในกล่องลังโฟมนะครับ แล้วก็ใส่ตัวกล่องฟองน้ำไปหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีไอตัวบาร์บาร์ในสองอัน แล้วก็ใส่พืชพันธุ์สาหร่ายนะครับ ลงไปหน่อยหนึ่งเพื่อเผื่อมันเกิดลูกแล้วเนี่ย ลูกจะได้มีที่หลบซ่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ตัวเมียสองตัวเนี่ยเขาออกลูกแล้วนะ แล้วก็ตัวผู้เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ ตัวผู้เนี่ย แข็งแรงนะครับ จับคู่กันอยู่ เขาก็ไล่ผสมพันธุ์กันไปเรื่อยๆนี่แหละครับ อ่า นี่ผมซูมมาให้ชัดๆ top view เนาะ เห็นหูช้างชัดเจนมากเลยนะเพื่อนๆ สวยนะผมค่อนข้างชอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนี่นี่เห็นลูกๆไหมเพื่อนๆ นี่นะครับ ลูกๆมัน หลายตัวนะ หลบอยู่ในพวกสาหร่ายเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะลองเขี่ยๆให้ดูนะ ว่าจะเห็นลูกๆไหม เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นลูกๆของตัวหูช้าง Red Tail นะครับ เนี่ยเนี่ยเยอะอยู่นะ ไม่รู้กล้องโฟกัสจับเห็นไหม โอเค นี่นี่นี่ไง เห็นไหมเพื่อนๆ ลูกดิ๊กลูกดิ๊กอยู่นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูพัฒนาการของปลากันนะครับ ลูกปลากันนะ โอเค ตัวนี้ตัวแม่มะ ตัวแม่นะครับ นี่ตัวแม่เขานั่นนี่ตัวพ่อ พ่อสองตัวเห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวผมซูมไป ผมขยับกล้องไปชัดก่อน นี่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 เห็นไหม หูสวยมากนะ หูเขาใหญ่มาก แล้วก็หางแดงด้วยนะครับ โอเค ส่วนตัวเมียก็เนี่ย น่าจะท้องอยู่นะ ประมาณนั้นครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ สองตัว มองจาก top view นะ สวยนะครับ อ่าโอเค นี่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  ไม่แน่ใจว่ากินอะไรไป ผมก็กลัวเหมือนกันนะกลัวว่า ตัวแม่เขาเนี่ย จะไล่กินลูก แต่ก็เห็นลูกๆออกมาหลายตัวอยู่นะครับก็มีที่หลบซ่อนอยู่ คิดว่าถ้ากินก็คง ไม่มากหรอก นี่ครับเห็นไหมลูกๆลูกมัน อยากเห็นหูช้างหางแดงๆว่ายเต็มบ่อแล้ว โอเค เดี๋ยวผมพาดูบ่อนี้มั่งบ่อนี้เป็นหางนกยูงธรรมดานะครับตอนซื้อมาก็จะเป็นเขาเขาบอกว่า เป็นหางนกยูงนีออน ธรรมดาทั่วไปผมก็แยกมาใส่เผื่อจะออกลูกออกหลานบ้างนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นกล่องโฟมที่ผมทำไว้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยจะไม่ใช่ จะไม่ใช่ หูช้างและจะเป็นหางนกยูง ทั่วๆไปเลย เห็นไหมเพื่อนๆเยอะนะ ตอนซื้อมาเขาบอกว่าเป็น เนี่ยเป็นนีออนแต่เป็นสีแบบเนี้ยหางนกยูงนีออนเนี่ยสีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันก็ผสมผสมกันไป มีหางแดงบ้างอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลังจะเป็นแบบหลังจะเป็นสีเงินเงินนะ เห็นไหมเพื่อนๆ ผม ทดลองซื้อลังโฟมมาแล้วก็ เอาเขาใส่ไปแล้วอ่าใส่น้ำใส่พืชไม้ใส่อะไรไป ประมาณนั้นครับ อันนี้ผมเตรียมไว้อีกบ่อหนึ่ง เดี๋ยวไว้ว่าจะ คัด สองอันเนี้ยครับคัดตัวผู้ตัวเมียที่มันสีสวยๆแล้วก็จะเอามาใส่ ตัวนี้ แยกไว้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ว่า จะติดลูกติดหลานที่เป็นแบบว่าสีสวยๆบ้างไหม ตอนเนี้ยบ่อเนี่ย ค่อนข้างแน่นนะ บ่อเนี้ย ตัวเมียค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวผู้น้อยกว่าตัวเมีย ที่สำคัญคือ ออกลูกเต็มเลยอ่ะเพื่อนๆ ดูสิ เนี่ยตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบนี้ครับสีแบบนี้ครับ สีแบบนี้ครับ แล้วเขาก็บอกว่าเป็น พันธุ์แบบหางนกยูงนีออนมองจาก top view แล้วเป็นสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมซื้อมาก็โอเคมันสวยดีแล้วก็ซื้อสีแดงๆมาผสมกันไปผสมกันมา ตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ ค่อนข้างเยอะนะ เยอะเลย ยังไงก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามกันต่อไปนะครับ นี่นี่นี่ผมพามาดูนี่อันหนึ่ง อันนี้เป็นบ่อปลาสอดนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย ผมมาเปิดให้ดู อ่า ผมจำชื่อไม่ได้แล้วปลาสอดอะไรมันมีสีเขียวหัวสีส้ม สีส้ม แบ่งช่วงสีอะไรบ้างเนี่ยครับเดี๋ยวผม ซูมชัดๆเนาะ มันสะท้อนแสงนะไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม โอเค ประมาณนี้ก่อน ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวดูหางนกยูงต่อนะครับ โอเค นี่นี่นี่ เยอะอยู่นะเพื่อนๆ ผมก็ทดลองเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ผมอยากเห็นลูกๆหูช้างเนี่ยเต็มบ่อไปหมดเลย ทดลองเพาะพันธุ์ดูนะครับ ทดลองเพาะพันธุ์แล้วทดลองแล้วก็ถ่ายจะถ่ายดูการเจริญเติบโตของน้องๆนะครับ ว่าจากที่ซื้อมาสี่ตัวเนี่ย จะเติบโตได้มากน้อยขนาดไหน แล้วอยู่รอดขนาดไหนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ถ้าถูกใจฝากกดถูกใจฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามการเติบโตของน้องๆกันนะครับ ขอบคุณนะครับ